โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสอง จากเศษ สิบสาม ส่วนอะไร จงหาจำนวนมาเติมในช่องว่างที่ทำให้เศษส่วนดังกล่าวมีค่าใกล้เคียงเศษสี่ส่วนเจ็ดมากที่สุด โจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราหาเศษส่วนที่มีค่าใกล้เคียงกับเศษสี่ส่วนเจ็ดมากที่สุดนะคะ เศษสี่ส่วนเจ็ดเนี่ย แล้วก็เศษส่วนที่ว่านั้นจะต้องมีตัวเศษเท่ากับ สิบสาม เพราะฉะนั้นเราต้องหาเศษส่วนอีกเศษนึงอีกเศษส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ เศษส่วนตัวนั้นจะต้องมี สิบสาม อยู่ด้วยนะคะ เราก็เริ่มตั้งต้นเลยจากเศษสี่ส่วนเจ็ดนี่แหละ เราต้องการ สิบสาม ให้เป็นตัวเศษ เราก็ใช้ความรู้ในเรื่องการคูณเศษส่วนเลย เราก็เอา สิบสาม เนี่ยมาคูณทั้งเศษและส่วน อ่า เราก็จะมี สิบสาม อยู่แล้ว พอเป็นผลลัพธ์เนี่ยมี สิบสาม อยู่ในตัวเศษและเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวส่วนนี้ไม่ มันจะต้องมีอยู่แล้ว หลังจากนี้เราไม่ต้องการให้มีสี่ เราต้องการให้เหลือเฉพาะ สิบสาม เราใช้ความรู้เรื่องการคูณหารเศษส่วน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะหารด้วย สี่ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนี่ จะได้เท่ากับนะคะ สี่หารสี่เนี่ยได้เท่ากับเป็นหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเหลือ สิบสาม สิบสามคูณหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษก็เหลือ สิบสาม แล้ว หารด้วยตัวส่วนก็คือ เจ็ดคูณสิบสาม ได้ เก้าสิบเอ็ด หารด้วย สี่ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการว่า อันเนี้ยหาตัวส่วนตัวนี้ล่ะที่มีค่าใกล้เคียงเศษสี่ส่วนเจ็ดให้มากที่สุด เราจะต้องเอานี้ไปคิดแยกอีกที่หนึ่งนะคะ เก้าสิบเอ็ด หารด้วย สี่ นะคะ เอา สี่ หารด้วย หาร เก้าสิบเอ็ด เอาละ เรามาตั้งหาร สี่ เอ่อ สี่คูณสองได้ แปด เก้าลบแปดเหลือเศษหนึ่ง ชักหนึ่งลงมา เป็น สิบเอ็ด สี่คูณอะไรได้ สิบเอ็ด สี่ มีให้เราเลือกแล้ว สี่ สาม สิบสอง นะคะ ถ้า สี่คูณสาม เนี่ยได้เท่ากับ สิบสอง แต่ถ้า สี่คูณสอง เนี่ยได้เท่ากับ แปด เพราะตอนนี้ที่เราต้องการประมาณใกล้เคียงคำตอบคือสิ่งที่เราต้องการอยู่ตรงนี้นะคะ สี่ สอง แปด ถ้าเราเติมตรงนี้สองนะคะ จะได้ผลลัพธ์เป็นแปด เรายังไม่เติมเราคิดก่อน แต่ถ้าเติมตรงนี้ สาม สี่ สาม สิบส จะสังเกตเห็นว่านะคะถ้าแปดเนี่ยจะมีระยะห่างจากสิบเอ็ดเนี่ยเท่ากับสามคือต้องการเอ่ออีกสามแต่ว่าถ้าสิบสองเนี่ยมีระยะห่างกับสิบเอ็ดเนี่ยหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเนี่ย คือค่าประมาณใกล้เคียงที่ใกล้เคียงกับเศษสี่ส่วนเจ็ดมากที่สุดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ใกล้เคียงมากที่สุดตรงนี้เราต้องเลือก สี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะคะ สี่ สาม สิบสองนี่แหละดังนั้นเศษส่วนที่มีค่า ใกล้เคียงเศษสี่ส่วนเจ็ดก็คือเศษสิบสามส่วนยี่สิบสาม คำตอบที่เขาต้องการคือตัวส่วนนะคะก็คือ ยี่สิบสามนั่นเองค่ะคำตอบข้อนี้คือยี่สิบสามค่ะ